16 7 8 9 20 21
เออพอละ
คนนับให้เราเก่งทุกคนนับเลขเป็นด้วยตรงนี้
ตีสองนาทีนับเลขถูก
นับเลขคล่องสุดอะบทเราใช่ปะทำไมเราไม่ถ่ายกันมาถ่ายกันเอง
Okay, one, one, two, three.
มองกล้องนี้นะครับ กล้องนี้จะถ่ายแล้วสวยงามแน่นอนครับหนึ่งสองสาม
โอเคนี่ครับ One, two, three. Oh, very good. You shake, taking sick pics on my camera.
น่ารักจุงเบย
ถ่ายรูปนี่เป็นไงสวยไหมเข้ามาเร็วเข้ามา
เฮ้ยหนึ่งสองสาม
เดินเข้ามาแล้วให้เขาถ่ายเดินเข้ามาถ่ายกล้องนั้นให้พี่เขาถ่ายแล้วให้พี่เขาถ่ายเดินมานี่เดินมายืนตรงนี้